รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง 2 NBT2 HD ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ผลไม้กลุ่มซิตรัส ช่วงสุขกายสุขใจกับหมอพรเทพ วันนี้จะมาดูเทคนิคการกินกล้วยนานาชนิดเพื่อสุขภาพกันค่ะ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากห้ามพลาดนะคะ ช่วงคุยกับหมอ เส้นเลือดขอด มาดูกันว่าสาเหตุของโรคคืออะไร วิธีการดูแลรักษาต้องทำอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน รายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า 45 ปี
สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องผลไม้กลุ่ม Citrus และองุ่น ผลไม้สองกลุ่มนี้จะมีสารออกฤทธิ์ที่สำคัญมากคือเฮสเพอริดีน ตัวสารเฮสเพอริดีนนี้ มีบทบาทสำคัญในการ ป้องกันการหลั่งสารฮิสตามีนในทางเดินหายใจและในร่างกายทั้งหมดสารฮิสตามีนนี้จะทำให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานลดลงจากการต้านกับเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นถ้าเรากินผลไม้กลุ่ม Citrus และองุ่นจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสู้กับโควิดได้มากผลไม้ชนิด Citrus ก็ได้แก่พวกส้ม มะนาว มะขามป้อม พวกเบอร์รี่ทุกชนิดที่ยังดิบๆหน่อยมีรสเปรี้ยวนะ มะขามเปรี้ยว มะม่วงดิบส้มแขก หรือมะกรูดมะนาวผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆทั้งหมดกลุ่ม Citrus นี้จะมีวิตามินซีสูงมากเช่นในมะกรูด ถ้าเรา เอามะกรูดมา2ลูกเอาไปซุกในเตาถ่าน หรือว่าปิ้งไฟเพื่อให้เหลืองเนี่ย น้ำที่อยู่ในมะกรูดเนี่ย จะออกมาเยอะ ในนั้นจะประกอบไปด้วยทั้งแทนนินและวิตามินซีมะกรูดจึงเป็น Citrus ที่ดีที่สุดในการสู้กับโรคโควิดเราเพียงแต่เอามะกรูดเนี่ยสัก2ลูกทุกวันฮะเอาไปปิ้งเตาไฟให้เหลืองหรือว่าจะซุกในเตาถ่านถ้ามี แล้วมาผ่า บีบผสมกับน้ำผึ้งการใส่น้ำผึ้งนี่ก็ดีเพราะว่ามันจะผสมกันแล้วมีสารออกฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่อยากจะแนะนำในช่วงโควิดก็คือองุ่นในองุ่นเนี่ยจะมีสารอีกตัวหนึ่งสำคัญมากเลยก็คือ แทนนินสูงมาก สูงกว่ากลุ่มมะกรูดมะนาวแทนนินเนี่ยถ้าเรากิน องุ่นจะ มีรู้สึกฝาดฝาดโดยเฉพาะองุ่นสีม่วงเนี่ยมันจะมีฝาดติดลิ้นเลยถ้าเรากินเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายเราเป็นด่างและแทนนินเนี่ยก็จะเป็นตัวทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรงนอกจากจะมีเฮสเพอริดิน วิตามินซีและแทนนินแล้วในองุ่นสีม่วงยังมีแอนโทไซยานินซึ่งจะช่วยกำจัดสารออกซิแดนต์ที่เกิดจากการเผาผลาญในร่างกายเราทุกวันที่เป็นสารทำให้เซลล์ร่างกายเราอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเนี่ยเป็นกำจัดออกไปเป็น antioxidant ที่สำคัญเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะเชิญชวนพี่น้อง ชาวไทยทุกท่านทุกวันให้ได้กินของเปรี้ยวผลไม้กลุ่ม Citrus และกลุ่มองุ่นขอให้ทุกท่านได้กินบ้างถ้าไม่ได้ทุกวันวันเว้นวันก็ยังดี ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูกเคลียร์
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ B12 ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดยยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขกายสุขใจกับหมอพรเทพวันนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องกล้วยๆกันค่ะ กล้วยนี้มีหลายประเภทมากเลยนะคะคุณผู้ชมทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่ามีประโยชน์สรรพคุณอะไรที่สำคัญเคล็ดลับการทานกล้วยให้มีประโยชน์นั้นทำอย่างไรแล้วก็มีวิธีการไหนบ้าง วันนี้อยู่กับคุณหมอพรเทพนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมอสวัสดีค่ะหลายประเภทจริงๆ
สวัสดีครับน้องมี่ครับกล้วยมีมากเลยจริงๆนะเรามีทั้งกล้วย ดิบกล้วยห่ามกล้วยสุกแล้วก็กล้วยตาก
อ่า ค่ะ วันนี้เรายกกล้วยมาทั้งขโยงเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีกล้วยหลายอย่างนะวันนี้ก็มีทั้งกล้วยหักมุก
ค่ะ
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเขียวๆกล้วยน้ำว้าหาม
ค่ะ
กล้วยไข่
กล้วยไข่
กล้วยเล็บมือนางยักษ์เดี๋ยวนี้ใหญ่ใหญ่มากแล้วมันกล้วยหอมนะอันนั้นกล้วยหอมที่สุกแล้ว
อืม ใหญ่มาก ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยประโยชน์ของแต่ละอย่างก่อนนะ
จะไล่เรียงไปเลยนะคะคุณหมอ
เอาที่ไข่มุกหักมุกนะฮะกล้วยหักมุกนี่เป็นกล้วยที่ประโยชน์ของเขามีมากในเรื่องของการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสีย
ได้ค่ะ ค่ะ
เพิ่มพลังงานกินดิบๆจะย่อยยากอันทุกอย่างนี่ย่อยยากหมดเลยนะถ้ากินดิบๆยกเว้นกล้วยน้ำว้าเนี่ย
อืม ถือว่าเป็นข้อเสียของกล้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่มีปัญหากล้วยน้ำว้านี่ดิบๆก็กินได้แต่ว่ากล้วย
กล้วยหักมุก
หักมุก กล้วยหอมกล้วยไข่
กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยและมือนางเนี่ยพวกนี้ถ้ากินดิบเนี่ยมันสาร คาร์โบไฮเดรตมันย่อยยากก็จะทำให้ปวดท้องได้
มุมนี้เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ
การทำความเข้าใจนะอันนี้กล้วยหักมุก
ค่ะ
มาถึงกล้วยหอมนะ กล้วยหอมก็ถ้ากินน้ำหามงี้ก็ยังพอไหวถ้าดิบเลยไม่ได้นะอันนั้นสุกๆเลยนะ
มีสองแบบอืมอันนี้สุกค่ะ
กล้วยหอมนี่ ช่วยเพิ่มพลังงานเห็นนักกีฬาไหมเวลาเล่นเทนนิสอะ
ใช่ใช่คุณหมอ
ระหว่างที่เขาพักเนี่ยเขาเอากล้วยมาลูกหนึ่งกินพอกินเข้าไปน้ำตาลในกล้วยหอมเนี่ยมันเป็นน้ำตาล ถ้ามันสุกมันเป็นเชิงเดี่ยวแล้วนะ
ตอนนี้ก่อนลงสนามเหมือนกันนะคะคุณหมอ
มัน เป็นเชิงเดี่ยวที่มีกลูโคสสูงมากดีที่สุดเลยก็คือผู้หญิงที่ปวดท้องเมน
อืม
แนะนำให้กินเลยนะหรือคนที่เขาจะเลิกบุหรี่
ค่ะ
ถ้าได้กินเนี่ยก็จะทำให้การสูบบุหรี่เนี่ยสามารถเลิกได้ง่ายขึ้นนะ
ช่วยได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ลดความดันด้วยนะ
อืมอันนี้กล้วยหอม
ทีนี้มาถึงกล้วย
กล้วยไข่ค่ะ
ไข่เนี่ย
น่ารักมากเลยคุณหมอ
เมืองจีนเขาเรียกว่ากล้วยทอง
อ๋อ
กล้วยทอง มันเป็นมงคลต่อชีวิตมากกินแล้วคิดว่าเงินทองไหลมาเทมาเขาก็เลยซื้อกินกันแล้วมีเบต้าแคโรทีนสูงมากแล้วก็คนจีนเชื่อว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยมันช่วยต้านมะเร็งได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จริงๆแล้วทุกอันก็ต้านมะเร็งหมดแต่ว่าตัวนี้จะมีเบต้าแคโรทีนสูงมาก
ค่ะ
สูงมากๆเลย ก็เพิ่มความหวานเพิ่มพลังงานนะฮะ ตอนนี้คนไทยก็เป็นมะเร็งกันเยอะก็กินกล้วยไข่กันนะครับส่วนเล็บมือนางเนี่ยเมื่อก่อนนี้เล็บมือนางเนี่ย มันเท่าเล็บนิ้วก้อยเลย
อันนี้ใหญ่ขึ้นนะคุณหมอ
อันนี้เล็บมือนางพันธุ์ใหม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้กินตอนหวานนะตอนที่เราเพลียมากๆนี่กินเข้าไปหายเพลียเลย
โอ
กินไป 3-4 ลูกเนี่ยน้ำตาลสูงมาก
้ ค่ะ
เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวถ้าสุกนะเขาเรียกว่าเป็นกลูโคสเลยนะกล้วยน้ำว้านี่นะเขามีน้ำตาลเชิงเดี่ยวหมดแม้จะห่ามหรือดิบแต่ถ้ากล้วยพวกนี้ถ้าเป็นกล้วย
กล้วยประเภทนี้
ดิบเนี่ยมันจะเป็นซูโครสต้องย่อยก่อนน้ำตาลเนี่ยในนี้จะเป็นตาลเชิงเดี่ยวเขาย่อยเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นฟรุกโตสกับกลูโคส
อ่า ค่ะ อืม
กล้วยที่เหลือทุกอย่างเลย
อืม
แป้งที่เป็นน้ำตาลเขาเนี่ย จะเป็น น้ำตาลเชิงซ้อนเรียกว่าซูโครสมันจะต้องไปย่อยก่อน
ค่ะ
แต่อันนี้กินเข้าไปแล้วไม่ต้องย่อยเลยไปใช้เลยนะ
อืม
มันเป็นซูโครสนี่มันย่อยออกมาเป็นฟรุกโตสกับกลูโคสนะฮะกินอันนี้แล้ว
อืม
หายหิวทันทีภายใน 1-2 นาทีแต่อันนี้อาจจะต้องใช้เวลายาวนานหน่อยหนึ่งนะแล้วสำคัญสุดเลยทุกตัวเลยนะมีวิตามิน
ค่ะ อืม
B1 B2 อยู่
ค่ะคุณหมออันนี้คือเป็นข้อมูลที่คุณหมอเล่าให้คุณผู้ชมฟังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็คงสำรวจแล้วหลังบ้านมีกล้วยอะไรบ้างแต่วิธีการทานล่ะคะคุณหมอ
ก็คือ
ทานแบบอย่างนี้สุกๆหรือว่าต้องไปแปรรูปอะไรไหมคะ
ทาน คือตอนสุกนี่กินได้ทุกอย่างเลยนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเราจะคิดว่าบ้านเรามีกล้วยเยอะแยะเลยเนี่ยเราจะเก็บถนอมมันยังไงเนี่ยผมแนะนำเลยนะในกล้วยน้ำว้าเนี่ย
ทำได้หลายอย่างเลยนะคุณหมอ
ถ้าบ้านผมมาอย่างนี้เนี่ยผมจะไม่เก็บเป็นหวีอย่างนี้นะ
อันนี้คือดิบ
ดิบเนี่ย
อืม
ถ้าเราวางไว้อย่างนี้เนี่ยข้างล่างนี่จะช้ำถ้าวางอย่างนี้ทางด้านนี้จะช้ำ
ค่ะ
ผมก็จะทำการเด็ดออกมาอย่างนี้เป็นลูกๆเลยนะครับ
ก็คือแบ่งเป็นลูกๆค่ะคุณหมอ
แบ่งเป็นลูกๆเลยนะฮะเนี่ย แบ่งง่ายนะเนี่ยไม่ต้องใช้มีดนะฮะแบ่งกระชากออกมาอย่างเงี้ย
โอ้ ก็คือสังเกตว่าคุณหมอเขาจะไม่ได้ใช้มีดตัดที่ตรงขั้วใช่ไหมคะคุณหมอแต่จะดึงออกมาเลย
ครับดึงออกมาอย่างเงี้ยฮะแล้ววางไว้อย่างเงี้ย วางไว้สัก3 วัน 2 วันเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสี
จะเป็นสีนี้
มันสีประมาณสีห่ามประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยประมาณนี้อันนี้อาจจะสุกเกินไปแล้วนะ
อืม ค่ะคุณหมอ
พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วผมก็จะ
วิธีการถนอม
เอามาห่
โอ้ วันนี้
อทีละผลเลยนะเดี๋ยวน้องมี่ช่วยห่อหน่อยครับ
ได้คุณผู้ชมค่ะ
ห่อทีละลูกเลยนะ
ห่อเลยนะ
ห่อเลย แล้วก็ใส่ถุงพลาสติก
อ่า ง่ายๆค่ะ
ง่ายๆเลย หลังจากเราดึงอย่างนี้แล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเราดึงอย่างนี้แล้วเนี่ยเราทิ้งไว้ข้างนอกนี่นะภายใน1 วันเนี่ย ปลายมันจะปิดเลยเพราะมันมียางอยู่พอปลายปิดทิ้งไว้ในห้องเนี่ย10
อ๋อ
วันก็ไม่เน่า
เหมือนเขา save ตัวเอง
เขาซีลเพราะกล้วยเวลาสุกเนี่ยมันจะต้องคายน้ำมันถึงจะสุกได้
seal ตัวเองแล้ว ค่ะ
ถ้าคายน้ำออกมาไม่ได้มันไม่สุก
อืม
ในธรรมชาติพอคายน้ำเสร็จมันก็ย่อยสลายตัวเองเป็นน้ำตาลจากแป้ง
ค่ะ
อันนี้คือวิธีถนอมทีนี้คนเรานี่นะ ไม่ควรกินกล้วยน้ำว้าเกินวันละ4 ลูกนะครับ
สี่ลูก
เราอย่ากินสุกเลยกินหำๆนี้
คุณหมอแบ่งวัยไหมคะเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
ถ้ายังตัวเล็กก็กินน้อยลงเหลือสัก3 ลูก
อ่า
เพราะว่ากินมากเราจะอ้วนนะฮะ
ค่ะ
แป้งที่อยู่ในกล้วยทุกอย่างเนี่ยนะมันจะไปเลี้ยงแบคทีเรียในลำไส้ที่เป็นแบคทีเรียดีที่สร้างวิตามินดีวิตามินอีพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราสู้โรคสู้ภัย
ค่ะคุณหมอมีคุณ
แล้วก็ทำให้สร้างฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงได้ด้วย
แล้วโรคอะไรบ้างคะคุณหมอที่ทานกล้วยไปแล้วเนี่ยจะป้องกันได้
โรคกระเพาะ
อย่างแรกเลย
โรคริดสีดวงทวาร
อืม
โรคท้องเสียถ้ากินท้องเสียก็กินกล้วยหำๆโดยเฉพาะกล้วยดิบๆนี่เราใส่เข้าไปในอาหารเวียดนามเพราะเขากินผักแล้วจะทำให้ท้องเสีย
ค่ะ อืม
กล้วยดิบมันมีแทนนินสูงมากมันรักษาโรคท้องเสีย
ค่ะ
เชื่อไหมครับกล้วยน้ำว้านี่เป็น สารสร้างสมรรถภาพทางเพศทั้งชายและหญิงที่ดีมากเลยมันถึงกินแล้วกินดีอยู่ดีถ่ายดีสบายดีแล้วก็ชีวิตมีความสุข
ค่ะคุณหมอ
เอนโดฟินหลั่งทุกครั้งเวลา
โอ้โฮ
เราออกกำลังกาย
ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่อยากจะทานกล้วยให้ได้ประโยชน์แล้วก็เรื่องหนึ่งค่ะคุณหมอเห็นคุณหมอหยิบมาด้วยอันนี้ก็คือเป็นกล้วยตาก
กล้วยตากปรากฏว่าบ้านผมหรือบ้านใครก็ตามที่ปลูกกล้วยเยอะๆเนี่ยวันนี้บ้านผมมีกล้วยอยู่เป็น ต้นนะที่ผมแค่100 วาเนี่ย
กี่เครือคะ
มีสัก 8-9 เครือเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ100กว่าไร่หรือ100กว่า
100 ตารางวา100 ตารางวา
<laughs> ค่ะ
ก็ผมเก็บกล้วยจากต้นเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 5-6 ลูกคนดึง ไม่ต้องใช้มีดดึงมาอย่างเงี้ย
อา แล้วคุณหมอไปทำอะไรทานบ้างคะ
ก็วางอย่างเงี้ยเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอีก3 วันมันก็สุกก็ทยอยวันไล่ไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องมานั่งใส่ถุงพลาสติกนี้แล้ว
อืม ค่ะ อืมอันนี้คือเก็บสดๆจากต้น
เก็บสดๆจากต้นแล้วกินทยอยกินไปเรื่อยๆทั้งเครือนี่กินได้ประมาณเกือบเดือนถ้ามันมี15 หวีแต่
ค่ะ
บางทีมันล้มหรือมันมีมากเกินมาหลายๆเครือนี่สุกยังไงก็ไล่เก็บไม่ทันมันก็สุกทั้งเครือเลย
ก็ต้องปล่อยใช่ไหมคะคุณหมอ
แล้วก็จะเอามาทำกล้วยตาก
อ๋อเอามาแปรรูปเป็นกล้วยตาก
อันนี้แหละครับที่แปรรูปเป็นกล้วยตากนี่แหละ
โอ้โฮ
นี่กล้วยตากนี่นะ แล้วก็ผ่า ออกมาแล้วก็วางไว้กลางแดด
อืมตากแดดไว้เลย
3 วันแดดจ้าๆเนี่ยมันแห้งเลยแล้วกดทับเป็นรูปอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะเก็บเป็นกล้วยตากไว้กินเป็นปีๆไป
ค่ะ
ทีนี้เนื่องจากว่า มูลค่ากล้วยมันแพงมาก คนเราก็เลยคิดคนไทยคิด
คิดยังไงคะคุณหมอ
เอากล้วยตากมาแปรรูปอีกต่อหนึ่งก็คือพอทำกล้วยตากเสร็จก็เอามาชุ
โอ
บ้เป็น
อันนี้อะไรคะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อยมากนะฮะ
เพิ่มมูลค่าไปอีก
นี่เป็นช็อกโกแลต black chocolate ที่ไม่หวานด้วยเพราะตัวกล้วยก็หวานอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาทำ ผลไม้แปรรูปที่สร้างมูลค่าส่งออกซึ่งประเทศไหนไม่มีนะ
อืม ค่ะ
กล้วยน้ำว้ามีที่ประเทศไทยกับคนไทยที่ตระกูลไทยลาวที่พูดภาษาไทยลาวและเวียดนามเท่านั้นเอง
อืม ค่ะวันนี้ก็ได้รู้ถึงชนิดของกล้วยประโยชน์ของกล้วยรวมถึงสรรพคุณต่างๆและที่สำคัญวิธีการทานวิธีการถนอมอาหารคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะนำเคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและที่สำคัญเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุทานได้มีประโยชน์และที่สำคัญน่าภาคภูมิใจก็คือกล้วยน้ำว้าของไทยนี่เองนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง BSC Soy เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน 6,000 มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เชื่อว่าสาวๆได้ยินชื่อโรคนี้ต้องร้องกรี๊ดแน่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคเส้นเลือดขอดค่ะ เราอยู่กับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีต้องสำรวจตัวเองก่อนค่ะคุณหมอคะมีไหมเส้นเลือดขอด เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโรคนี้ถ้าเป็นสาวๆในมุมสาวๆเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่สวยไม่งามเลยค่ะคุณหมอโรคนี้มันเกิดจากอะไรคะจริงๆแล้ว
<laughs> เมื่อกี้คุณมี่บอกว่าเส้นเลือดขอดแล้วคุณมี่มองที่ขาเนาะ
ใช่คุณหมอโฟกัสไปที่ขาเลย
เพราะว่าเราอ่ะมีความคุ้นเคยมากว่าเส้นเลือดขอดก็จะต้องอยู่แถวแถวขาเนี่ยแหละใช่ไหม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเส้นเลือดขอดเกิดจากเส้นหลอดเลือดดำ นะคือในร่างกายเรามีหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำถูกไหมครับ
ค่ะ
เลือดแดงก็คือนำออกซิเจนไปเลือดดำก็นำของเสียกลับสู่ ร่างกายกับหัวใจอะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะ
หลอดเลือดดำเนี่ยมันก็อยู่คู่กับหลอดเลือดแดงเนี่ยแหละนะครับแต่ถามว่ามันก็มีได้ทุกที่เพราะฉะนั้นคำว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมีได้ทุกที่นะครับ แต่เราเจอเยอะที่ขาเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเลือดมันจะต้องไหลกลับเวียนกลับมาที่หัวใจทีนี้มันอยู่ไกลอะเนาะแล้วมันก็ต้องต้านแรงโน้มถ่วงโลกไงเพราะอยู่ที่ขาเนี่ยนะ
เหรอคะคุณหมอ อืม ค่ะ ระหว่างทาง
กว่าจะขึ้นมากว่าจะอะไรกลับขึ้นมาเนี่ยแหมมันก็ผ่านติดอุปสรรคเยอะ
<laughs> ค่ะ อืม
นะครับยิ่งคนยืนนานๆใช่ไหม
ค่ะ
นั่งห้อยขานานๆเนี่ยขาก็จะเริ่มบวม
เห็นแม่ค้าต่างๆเนี่ยคุณหมอที่ตลาดเวลามี่ไปตลาดก็จะเห็นสังเกตได้ก็เคยแซวเคยถามคุณแม่ค้าที่เป็นญาติๆคุณเขาก็บอกว่าก็เนี่ยแหละก็เกิดจากการยืนนานๆอันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะคุณหมอ
ใช่ ยืนนานใช่ครับ เป็นสาเหตุหลักเลยแหละครับที่การที่คนที่ต้องยืนนานหรืออาจจะมีประวัติการผ่าตัดอะไรบริเวณตรงขาเนี่ยมันก็ทำให้การไหลเวียนเลือดได้ไม่ดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งในคนทั่วๆไปแล้วกันนะที่ไม่ได้แบบยืนนานอะไรมากมายก็คือ
เหรอคะ อืม ค่ะ
หลอดเลือดเนี่ยมันเริ่มมีการเสียความยืดหยุ่นนะครับปกติหลอดเลือดมันก็ต้องมี
อืม
ขยายหดขยายหดนะแล้วก็มีลิ้นของหลอดเลือดเนี่ยในการที่จะควบคุมการไหลเวียนของเลือดมันก็เริ่มอาจจะอายุมากขึ้นมันก็เริ่มจะเริ่มไม่
ค่ะ
ทำงานได้ไม่ดีละนะครับมันก็เริ่มไม่หดมันก็ยืดอย่างเดียวหลอดเลือดมันก็เริ่มขยายเห็นหลอดเลือดมันใหญ่ขึ้น
ทำงานอืม ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆหลอดเลือดนี้ก็คือหลอดเลือดที่อยู่ในร่างกายเรานั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า วันหนึ่งมันไม่ยืดหยุ่นมันก็เลยขยายตัวเราก็เลยจะมองเห็นมันนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ
ที่ผิวหนังถูกไหมครับ
มันเป็นคนก็เลยแบบว่ามันเป็นขอดๆเป็นขดๆนะคะคุณหมอก็เลย
ใช่ต้องเป็นขดๆใหญ่ๆถูกต้องครับ
เรียกมันว่าเป็นเส้นเลือดขอด ค่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าอยู่ในส่วนอื่นๆก็เป็นเส้นเลือดขอดได้อย่างเช่นบริเวณไหนคะคุณหมอ
ใช่ครับ ที่เจอก็คือหลอดอาหาร
อืม
ในกระเพาะอาหารเนี่ย
ค่ะ
เราจะเคยได้ยินนะเวลาส่องกล้องเข้าไปนะ เวลาส่องกล้องเวลาสมมุติเกิดมีการส่องกล้องดูทางเดินอาหารอ่ะคุณหมอเจอเส้นเลือดขอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นหมายความว่าเส้นเลือด ใน
บริเวณนั้นๆอืม
หลอดอาหารและทางเดินอาหารเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้น
อันตรายไหมคะคุณหมอ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะ อันตรายกว่าขาอีกเพราะว่ามีโอกาสที่จะแตกได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดแรงดันในเลือดเรามากขึ้นมันแตกได้มันก็อาจจะมีอาเจียนเป็นเลือดอะไรออกมาได้นะครับ
ค่ะ อื ม
แต่ทีนี้ของขาเนี่ยเราไม่ค่อยเจอการเลือดออกมากหรอกนะครับเพราะว่ายกเว้นมันมีแผล
นั่นน่ะสิคะคุณหมอ อันนี้กำลังจะถามคุณหมอว่าเส้นเลือดขอดที่อยู่ขาเนี่ยมันสามารถแตกหรือว่าพรุนออกมาได้เหรอคะ
สามารถทำได้ครับ
เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
ก็คือบางทีเกาไงใช่ไหม
อ๋อ
บางทีเราเผลอใช่ไหม
ใช่ๆ
อาบน้ำเสร็จคันเกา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 อ้าวเกิดแผลที่ผิวใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ อ้อ
ผิวปริออกมายิ่งสูงอายุผิวบางด้วยใช่ไหม
บริเวณนั้น
ปริออกมาอ้าวเลือดพุ่งเลยก็มีนะครับเลือด้พุ่งก็ต้องกดห้ามเลือดไว้ก่อน
โอ ค่ะ
นะที่พูดนี่ <laughs> พอดีประสบการณ์ตรงนะ
เหรอคะคุณหมอ
คุณพ่อผมเนี่ยแหละเส้นเลือดขอดแล้วก็บางทีต้นจะโทรเรียกมาช่วยด้วยช่วยด้วยแบบว่ามีเลือดพุ่งออกมา
อ๋อ ค่ะ อืม ปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงคะคุณหมอ
เราก็ต้องรีบกด
อ๋อ
ห้ามเลือดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเส้นเลือดขอดมันก็อยู่ใกล้ผิวมากๆแล้วบางทีผิวบางแล้วบางทีอาจจะโดนอะไรแคะแกะเกาบ้างมันก็มีเลือดออกถ้าเมื่อไหร่มีปวดเมื่อไหร่มีเลือดออกนะครับหรือแผลบ่อยๆตรงนั้นน่ะอันนี้แนะนำจะต้องพบแพทย์แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากเป็นน้อยด้วยคุณหมอจะวินิจฉัยตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้ามันมีโอกาสเลือดออกบ่อยๆแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยในการเกิดแผลง่ายๆก็อาจจะมีการผ่าตัดนะครับแต่เป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็ก
ค่ะๆ คำว่าแผลเล็กๆหรือไม่ใช่แบบกรีดแบบจินตนาการอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณหมออืม
ๆใช่ครับ ใช่ครับก็จะมีเทคนิคของทางศัลยแพทย์นะครับคุณหมอผ่าตัดก็อาจจะดูว่าเส้นไหนที่เป็นเยอะใช่ไหมครับเขาก็จะวางแผนว่าโอเคก็คือจะ
ค่ะ
มีการไปมัด หลอดเลือดที
อืม่
ดีไว้นะแล้วก็ค่อยๆเปิดแผลเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเอาหลอดเลือดที่มีปัญหาเนี่ยออก
ดึงออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือมีมัดเอาไว้นะครับมัดไว้แล้วก็เหมือนทำบายพาสอะนะก็คือบายพาสส่วนที่ไม่ดีออกส่วนที่ดีก็มัดเอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาส่วนที่ไม่ดีนั้นออกไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ปลายท้าย ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการรักษาในกรณีที่
เป็นเยอะ
เป็นเยอะนะคะคุณหมอแล้วคุณหมอมีวิธีการแนะนำไหมคะหรือว่าคำแนะนำสำหรับคนที่เขาบอกว่าโอ้คุณหมอหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกต้องทำอาชีพนี้ต้องอยู่กับอาชีพนี้อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยค่ะ
ใช่ครับ คือผมว่าเป็นโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าเราก็จะเห็นช่างเสริมสวยแม่ค้าคุณหมอพยาบาล
อืม ค่ะ
จะเห็นเลยนะครับพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะซื้อถุงรัดน่องรัดขากันเข้ามาใช้
อา เห็นใส่เยอะค่ะ
นะเพราะว่า ชีวิตคือการยืนเดินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรัดไว้คำว่ารัดไว้ก็เพื่อหนึ่งกระตุ้นให้เลือดที่เสียคือหมายว่าเลือดดำอ่ะ
เดินใช่ ค่ะ
ค่อยๆมีโอกาสที่ไม่ลงไปกองอยู่ที่ข้างล่างที่ส่วนล่างของร่างกายเยอะมันก็จะมีการบีบไล่กลับขึ้นมานะครับก็อันนี้คือการรัดไว้นะ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือแนะนำยกขาสูง ซึ่งอันนี้ต้องถามว่ามีโอกาสพักไหมในการสมมติยืนตลอดทั้งวันหรือเปล่าหรือช่วงพักแล้วก็นั่งแล้วก็ยกขาหน่อยอาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ
อืม ค่ะ
นั่งแล้วก็ยกขาไว้บนโต๊ะหรือบนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ถ้ากลับบ้านไปก็ลองทำดู
แล้วก็ตอนนอนก็เหมือนกันนะครับหาหมอน
ค่ะ
รองขาให้เท้ามันยกสูงขึ้นหน่อยก็เพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนกลับเข้ามาได้ดีขึ้นครับ
อืม ค่ะคุณหมอคะมีคำห้ามหรือข้อห้ามไหมคะสำหรับใครที่เป็นเส้นเลือดขอดห้ามทำแบบนั้นห้ามทำแบบนี้บางคนจะมองว่าอ้าวคุณหมอก็มันก็ง่ายๆเองไงอยากจะทำอะไรแผลงๆคุณหมอมีคำเตือนไหมคะว่าไม่ควรทำ
คำเตือนก็คือถ้าสมมุติเราไม่อยากไปหาหมอเนาะ
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้มันปูดเหรอเจาะซะเลยใช่ไหมครับเจาะซะเลย
ได้ไหมคะคุณหมอ
อันตรายมากถ้าเจาะแล้วเกิดติดเชื้อล่ะ
โอ
เพราะว่าหนึ่งโอเคอาจจะมีแผลตรงนั้นหรืออาจจะไม่สะอาดหรือเครื่องมือเครื่องไม้เราไม่สะอาด
้ อา ค่ะ อืม
เจาะแล้วถ้าเกิดเลือดไหลออกมาโอเคยุบก็จริงแต่อาจจะติดเชื้อตามมา
อืม ค่ะ
สองเลือดไหลไม่หยุดเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้เพราะบางคนก็กินยามีโอกาสเสี่ยงสูงมากเพราะฉะนั้นไม่ควรทำเองนะครับควรจะทำอยู่ในภายใต้
นั่น ค่ะ อืม
สถานพยาบาลคลินิกหรือในมือของคุณหมอนะครับ
ค่ะก็ถือว่าครบถ้วนเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดขอดนะคะเส้นเลือดขอดนี้ก็คือเป็นโรคที่ไม่ได้ไกลตัวแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าดูแลตัวเองแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของการใช้ชีวิตให้สมดุลนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเคล็ดลับที่คุณหมอบอกไปลองสังเกตดูว่าตอนนี้เริ่มหรือยังมีเส้นเลือดขอดในจุดไหนบ้างหรือยังแล้วก็เอาวิธีที่คุณหมอบอกไปไปปรับใช้อาจจะดีขึ้นได้นะคะวันนี้ครบถ้วนค่ะสำหรับรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
BSC Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC Corn Soy BSC Sesame Soy BSC Coconut Soy BSC โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน 4รส4อร่อย ลองเลย ถามหา BSC Soy ได้ทุกที่
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน 6,000 มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ